เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า Google เนี่ยนอกจากเขาจะให้ความรู้ต่างๆ ในทุกมิติให้กับเราแล้วครับ ยังมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เขาสามารถช่วยเราได้ เวลาที่เราไปเจอ เขาเรียกว่าอะไรชิ้นส่วนอะไรสักอย่างหนึ่งหรืออุปกรณ์อะไรสักอย่างที่เราไม่รู้จักชื่อ แต่เราสามารถให้ Google เขาช่วย บอกได้ครับว่ามันคืออะไร ไหม อันดับแรกให้ทุกคนกดเข้าไปที่ Google ครับแล้วให้ทุกคนสังเกตดูด้านขวาบนเห็นไหม ไอ้ตรงช่องที่เราจะ search หานู่นหานี่แหละเห็นไหมด้านขวาสุดเลยเขาจะมีรูปกล้องอยู่เห็นไหมครับ วิธี search นะครับง่ายๆเมื่อเราเจอ ชิ้นส่วนอะไรสักอย่างหนึ่งอุปกรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเช่นสมมติว่าเป็นอันนี้เนาะ อันนี้สมมติว่าเราไม่รู้จักชื่อมัน แต่เราอยากให้ Google ช่วยอธิบายว่าเขาคืออะไร ให้เรากดเข้าไปตรงรูปกล้องตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปปั๊บนี่แล้วก็ให้ Google เขาถ่ายรูปไอ้เนี่ย ก็จะมีรูปกล้องให้เราใช่ไหมแล้วก็กดไปเลยครับกดถ่ายรูป อุปกรณ์ชิ้นนี้เลยแท็ก สักพักหนึ่ง Google เขาจะเริ่มประมวลผลแล้วเขาจะอธิบายให้เรา รู้ว่ามันคืออะไรม้วนในภาพน่าจะเป็นผ้าคาร์บอนไฟเบอร์เห็นไหมล่ะ มันเป็นม้วนผ้าเทปมันก็เป็นผ้าคาร์บอนไฟเบอร์แหละนะเห็นไหมเขาอธิบายให้เราหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูข้างล่างเห็นไหมเนี่ยเขาจะมีคำอธิบายโอ้มีแหล่งซื้อด้วยครับทุกคนเนี่ย จะบอกหมดแต่ละร้านเนี่ยราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเห็นไหม โคตรเจ๋งนะครับทุกคน ก็เป็นความรู้เล็กน้อยๆนะครับที่นำมาฝากทุกคนนะครับ ต่อไปนี้เวลาที่เราจะไปเจออะไรผลไม้อะไร ของอะไรที่อยู่ในห้างอะไรที่เราไม่รู้จักชื่อเราสามารถใช้ Google Chrome เนี่ย บอกเราได้ว่ามันคืออะไรนะครับก็เป็นความรู้เล็กน้อยๆมันมาฝากทุกคนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับคลิปหน้าจะมีความรู้อะไรมาฝากอีกก็ติดตามกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย